ทางเลือกใหม่ในปัจจุบันก็คือการรักษาต่อมลูกหมากโตด้วยไอน้ำเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่ไม่อยากทานยานะครับไม่อยากผ่าตัดใหญ่นะครับการรักษาวิธีนี้ก็จะเป็นการรักษาที่เรียบง่ายนะครับสะดวกมีความปลอดภัยสูงแล้วก็ใช้เวลาเพียงแค่ 10-15 นาทีคุณหมอก็จะใช้อุปกรณ์แล้วก็กล้องสอดผ่านทางท่อปัสสาวะแล้วก็จะใช้เข็มฉีดไอน้ำเข้าไปที่ต่อมลูกหมากประมาณ 4-6 ตำแหน่งในแต่ละครั้งที่เราฉีดใช้เวลาเพียงแค่ 9 วินาทีไอน้ำเนี่ยก็จะทำให้เซลล์ของต่อมลูกหมากตาย แล้วเมื่อเซลล์ตายแล้วร่างกายก็จะมีการจัดการกับเซลล์ที่ตายทำให้ต่อมลูกหมากบริเวณท่อปัสสาวะเนี่ยมันยุบลงนะครับท่อปัสสาวะก็จะกว้างขึ้นผู้ป่วยก็จะปัสสาวะได้คล่องขึ้นเทคโนโลยีนี้นะครับมีผลงานวิจัยรองรับนะครับว่ามีประสิทธิภาพที่ดีแล้วก็ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาและก็ของประเทศไทย ซึ่งที่บำรุงราษฎร์ก็เป็นโรงพยาบาลแรกที่ให้การบริการด้วยวิธีนี้ ข้อดีของการรักษาด้วยไอน้ำนะครับก็คือไม่ซับซ้อนบอบช้ำน้อยผู้ป่วยไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ส่งผลกระทบกับสุขภาพทางเพศคือผู้ป่วยเนี่ยสามารถมีการแข็งตัวของอวัยวะเพศได้เหมือนปกติและสามารถหลั่งน้ำอสุจิได้เหมือนปกติ สำหรับคนที่เป็นโรคต่อมลูกหมากโตนะครับ ถ้าเกิดไม่อยากทานยาไม่อยากผ่าตัดนะครับก็สามารถเลือกใช้วิธีนี้ในการรักษาได้ครับ